เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมไม่อยากจะทำเลย <laughs> ผมแม่งจะร้องไห้ว่ะคลิปนี้ผมขอตั้งชื่อว่าคลิปเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นตี 3ก็แล้วกันนะครับทุกคนกับ Anime Fighter Simulator นั่นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมก็นั่งอยู่จอเนี่ยทุกคนนะครับในเวลาตีสามตีสามแบบเศษๆนิดๆนะครับตีสามของวันที่22นะครับผมแล้วก็เกิดเหตุการณ์หลุดนะครับตามที่ทุกคนเห็นในภาพนะครับในจอตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยพยายามจะดึงปกติเนี่ยหลุดใช่ไหมเรากด reconnect นะ <laughs> มันก็จะดึงกลับมาได้นะครับแต่วันนี้นะครับมันดึงกลับมาไม่ได้ครับทุกคนแล้วทีนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาที่หน้าเว็บนะครับหน้าเว็บนี่เลยนะครับผมก็ได้ทำการเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับปรากฏว่าปุ่มกดเล่นเกมนะครับปุ่มสีเขียวหายไปนะครับทุกคนผมก็เริ่มเอะใจแล้วนะครับตอนนี้นะคือผมดึงเกมกลับไม่ได้นะครับแล้วก็ผมไม่เห็นปุ่มสีเขียวนะครับสิ่งที่ผมทำสิ่งแรกเลยนะครับนั่นก็คือการไปเช็ค Discord นะครับ ซึ่งใน Discord ของผู้พัฒนานะครับหรือว่าของ developer ของ Dev เนี่ยนะครับก็ได้มีการประกาศฉบับหนึ่งออกมาในเวลาตี 3ตรงนะครับผมก็แปลไม่ออกหรอกนะทุกคนแต่ว่าเราจะมาทำการใช้ Google นะครับในการช่วยแปลนะครับแล้วเรามาแปลคร่าวๆกันนะครับทุกคนนะและนี่นะครับคือ คำที่ผมก๊อปมาแล้วก็นำมาแปลนะครับมันก็แปลได้ว่าเฮ้ยทุกคน Anime Fighter จะปิดให้บริการในช่วงต่อไปเนื่องจากเราได้จัดการกับข้อร้องเรียนที่เราได้รับเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้เกมกลับมาหาทุกคนและเกมจะกลับมาในไม่ช้านี้เราจะประกาศรายละเอียดคืนสินค้าในภายหลังนี่แล้วก็ลงท้ายด้วยเราต้องการเน้นว่าเกมจะกลับมาเรากำลังทำงานอย่างหนักและมันจะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมนี่ไงนี่คือประกาศนะครับของ แอดมินนะครับผมที่ประกาศมาในช่วงเวลาตี 3เป๊ะๆของบ้านเรานะครับของเขาน่าจะแบบบ่าย 2นะครับบ่าย 2บ่าย 3นะโดยประมาณนะครับซึ่งนะครับตัวผมเองเนี่ยได้มีประสบการณ์จากตอนนั้นนะครับเขาเรียกว่า map ชิโนบินะครับแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนมาเป็นชินโดไลท์นะครับในปัจจุบันนะครับผมก็คืออาการแบบนี้เลยนะครับถ้าเราจะมองถึงเหตุการณ์แปลกๆที่มันเกิดขึ้นนะครับสำหรับ Anime Fighter Simulator นะครับก็คืออันดับแรกเลยนะครับหน้าหายไปครับทุกคนพวกเราก็เดากันไปต่างๆนานานะครับว่าเอ๊ะหน้ามันหายไปได้ยังไงทำไมหน้าถึงหายไปทำไมเดฟถึงเอาออกนะครับก็นี่เลยชัดเจนแล้วนะครับว่าโดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับผมว่าใช่แน่ผมว่าต้องเป็นเรื่องลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือวันนี้นะครับในวันที่21แล้วกันนะเมื่อวานในวันที่21นะครับก็เขาเอา gift Game Pass ออกนะครับซึ่งก็เป็น เรื่องที่ชาว Anime Fighter เอามาพูดกันเยอะแยะมากมายนะครับว่าเอ๊ะทำไม dev เขาเอา gift game pass ออกนะครับซึ่งผมมองว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่องRobux พิษนะครับก็เหมือนแบบใช้ Robux ไม่ถูกกฎของ Roblox นะครับแล้วก็มา gift game pass ให้กับผู้เล่นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เดานะคือหัวข้อนี้คือเดานะครับผมแล้วก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับแล้วก็ที่แน่ๆคือนั่นแหละครับผมมองว่าลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับดูจากการที่เขาเอาหน้าตัวละครออกแล้วนะครับซึ่งแบบนี้ก็เขาพยายามไม่ใส่ชื่อนะครับชื่อเนี่ยเขาพยายามหลีกเลี่ยงตั้งแต่ชื่อแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่านะมันก็นั่นแหละทุกคนตัวละครมันก็เห็นชัดๆอยู่เนาะว่ามันเป็นใครอ่ะใครดูก็รู้อะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะกลับมาแบบไหนนะครับสำหรับ Anime Fighter Simulator นะครับซึ่งเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับช่วงนั้นชิโนบิแล้วก็ชินโดเนี่ยนะครับกลับมาประมาณ 3-4 วันนะครับแต่ว่ากลับมาโดยที่เปลี่ยนโมเดลตัวละครหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูนะว่า Anime Fighter Simulator นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้ก็คือให้กำลังใจในทาง dev แล้วกันนะครับขอให้แก้ไขปัญหานี้ได้เร็วๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้กูเติมไปเยอะไม่ใช่เลยหรอก <laughs> สำหรับวันนี้ไปละเจอกันรอให้กำลังใจ dev ด้วยไปละ